สวัสดีจ้าท่านผู้ชมค่ะ FC ทุกท่านจ้า มื้อนี้ก็วันที่ 8 ตุลา 2563 นะคะ มื้อนี้ก็ฝนตกค่ะ อากาศเย็น อากาศเริ่มหนาวละ ปลายฝนต้นหนาวละ ลมพัดวีวีละ ทีนี้เอาควายมาเล็มหญ้า หญ้าเยอะแยะ เอาควายมาเล็มหญ้าพอดี โอ้ย กินอย่างมามันพอดี โอ้ย ลมก็ลม โอ้ย หนาวหนาว หนาวก็หนาวบาดนี้ ลมพัดเย็น กินอย่างมามันแล้วพอดี ฟ้า คักขนาด กินหญ้า กินเลย กินเลย กินหญ้าพุ้น หญ้าหลายขนาดเลย หญ้า กินอย่างมามันเลยเด้อ อันนี้มีท้องบ่ ท้องบ่ ใกล้สิได้แล้วบ่ หาก็ได้เดือนสองเดือน อ้าว เป็นหยังคือท้องใหญ่แท้สัน ท้องอ่างเนาะ ท้องอ่าง ควายท้องอ่างพุ้นเหรอ ควายพันธุ์ใหญ่นะ กระดูกใหญ่ หาก็ได้ 2 เดือนหนึ่งก็ท้องใหญ่ขนาด โอ้ เอาไปผสม เอาไปผสมอันพันธุ์เบิ้มเพชรภูไทยบ่ มันหยัง ก้าวเจริญ แล้วก็อันโทมก้าวเจริญบ่ เพราะว่ามันแค้นได้ติ หญ้าหลายมันแค้นได้บ่ แบบว่าอันแม่มันใหญ่ๆ โค้งสูงๆ เนี่ย เอาไปผสมพันธุ์เบิ้ม เบิ้มพันล้าน เพชรอุดร แล้วก็อันอุทัย ก้าวเจริญจั่งซี้นะ ได้ออกมามันก็คักได้ลูกมัน แม่มันสูง แล้วก็แม่พันธุ์ใหญ่ พ่อมันสูงๆ มาใส่กัน โอ้ย ควายเขาจะเอาไปประกวดหั่น สูงขนาด พุ้นเด้ ยกหางพร้อมกินหญ้า หญ้าหลายเนาะ ผักบงก็มี
อันนั้นบ่ ไปตำบักหุ่งบ่ เออ โรงทาน
ตำบักหุ่ง วันที่ 10 เนาะ มื้อนี้วันที่ 8 แม่นบ่ 9 เออ วันเสาร์ วันที่ 10
ปิดไว้เพิ่นมันจังยางจังบ่หลาย
แม่นหั่นแหละ
ตำแล้วมันบ่นั่นดอก มื้ออื่นนี่ มื้ออื่นนี่ไปอยู่ มื้อฮื้อก็ไป เออ ยางจังบ่หลาย
กินหญ้าหลาย กินหญ้าเกิน ก็เลยท้องใหญ่ โอ้ กินหญ้าไว้หลายๆ แล้วก็เป็นเคี้ยวเอื้องแม่นบ่บัดนี้
มันลดตัวใหญ่
บางบ่ามันกัดหญ้าพุ้นน่ะ พวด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 
โอ้ย เทื่อมันสิได้ลูกแห่งตัวใหญ่กว่านี้
เพื่อได้ลูกแห่งเบ่งอ่องล่องปานสูบพุ้นละติ
คำอันท้องแก่
ทางตัวน้อยๆ เราไปทางพุ้นบ่เนาะ
นี่ แล้วแม่นดิ
โอ้ มีผักบงพร้อม ผักบงก็เรียบร้อยเลย ผู้ใดผักบง เข้าป่าเบิดผู้ใดควาย ควายเข้าป่า โอ้ บรรยากาศเลย มืดครึ้มบ่แดด ถืกใจขนาดควาย ควายอันบ่ฮ้อนเลย บัดนี้มันก็อยู่เลย ถ้าลองแดดเนี่ย โอ้ย ย่านบ่อยู่อยู่ แล่นลงท่งพุ้นล่ะ อันนี้มันบ่แดด มันก็เลยอยู่ กินหญ้าอย่างเมามัน หญ้าก็หลายแท้ หลายขนาดหญ้าก็เลย โอ้ย ควายน้อยเหรอ อันขี้ไหลว่าซั่น นอนอยู่พวกเขียวน้อย มื้อนั้นไปถ่ายเราเต้นดองๆ แม่มันกินหยัง ลูกจังขี้ไหล ต้องฉีดยาให้แม่มัน ลูกมันจังบ่ขี้ไหล ต้องบำรุงแม่มันก่อน จั่งซั้นลูกมันขี้ไหลเลย ลูกกินหญ้า แม่กินหญ้าหลาย ลูกก็เลยขี้ไหล ไปเอาเตอเลยผักบง หญ้าดอนนั้นอีก เอาดอนนั้นอีก โอ้ เบิดมื้อโห อันนี้คือฝนก็ปล่อยๆ แล้วนี่ ฝนตกปล่อยๆ เลย ฝนตกหินหิน ฝนตกรินริน หอมหินหิน ไอฝน กินขี้ควายขี้งัว ไปพุ้นนี่ บ่ย่างมาหาคนเลยนี่ ย่างไปเต็กพุ้น บ่ย่างมาทางพี้เลยพุ้นเด้ ลม ลมพุ้นนะ ลมขนาด ลมแฮงขนาด มีแต่ปลายมันมาฝน บ้านดอนทอยนะ หัวมันจักไปทางอื่นพุ้นละ อันนี้แต่ปลาย ก็เลยมีแต่ลมค่ะ ย่างขนาดพุ้น ย่างไปพุ้น ผูกอยู่บ่ล่ะ คือย่างนะพุ้น ย่างไปพุ้นล่ะ เออ ย่างอยู่ โอ้ ไปแคมกอไผ่พุ้น ใกล้ๆ กอไผ่ ไปใกล้ๆ กอไผ่พุ้น ผู้ใดย่างไปละพุ้น โอ้ ใกล้แล้ว ผู้ใดย่างไปพู้น ย่างไปเต็ก ย่างไปเต็ก บ่มีน้ำ ไปละพู้น จักไปไสพู้น คือแตน แตนอันนั้นแหละที่ผสมอันเก้าเจริญนะ ผู้ใดไปละพู้น ผสมเก้าเจริญพู้น พู้นแตนพู้น ผู้ใดไปพู้น พู้นละผู้ใด จักนอนน้ำบ่ ฝนบ่ตกเลย ฝนบ่ตกฮ้องน้ำ ไปแล้วพู้น พู้นอีแตน ผสมเก้าเจริญซั่นตัวนั้นซั่น ไปแล้ว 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 ฝนตกก็บ่อยู่ติ ผู้ใดพากันย่างเต็ก ผู้ใดพากันไปเต็กผู้ พากันออกเต็กเลย ผู้นั้นยายรุดผู้ โอ้ย บ่พากันอยู่เนาะ <laughs> พากันแล่นเบิดผู้ใด ไปแล้วพู้น หมู่ไปเบิดแล้ว เดี๋ยวก็มา เดี๋ยวหมู่ก็มา เดี๋ยวหมู่ก็มา เออ หมู่ไปแล้วนะ ฮวนแล้วบัดนี้ เดี๋ยวหมู่มา โอ้ หมู่ไปโลด หมู่ไปฮวนแล้วตัวนี้หั่น เออ หมู่กันไปแล้วฮวนเลย ผู้ใดมาแล้ว มาแล้ว มากินหญ้าบัดนี้ โอ้ย หมู่หนีปะฮวนเลย <laughs> เอากินน่ะ โอ้ ต้องการหมู่เนาะ ต้องการพวก โอ้ย ฝนมาแล้วเด้บัดนี้ ฝนตกแล้วบัดนี้ ฝนมาแล้ว จะไปแล้ว ฝนตกให้มันเป็นน้ำหงแล้วโลด ให้ควายนอน พู้นเด้ โห แล่นอะไรหลุด <laughs> แล่นอะไรหลุดออกไป คาราบาวมาแล้ว ภูเขาคาราบาว เออ เอา เอา กิน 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 ตัวนี้ กิน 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 บ่เห็นหมู่เขาว่าฮวนเลยเขาว่า โอ้ ขาดหมู่บ่ได้ติ ขาดหมู่บ่ได้เนาะ เอามาเลย มาเลย มากิน สิพากันไปไส หญ้าตั้งหลายเนาะ หญ้าหลายแท้ๆ ยังพากันไปเลย เอ้า บ่ โอ้ ไปขี้ใส่น้ำ ขี้หม่องนี้ก็บ่ขี้บ่ โอ้ ไปขี้ใส่น้ำว่าซั่น โอ้ ไปขี้ใส่น้ำ ตัวนี้ก็ห้วนขนาดหมู่บ่อยู่ แล่นเลย
บ่เห็นกันบ่ได้ควาย
โอ้
คันล่ามไกลกันก็บ่ได้อีก
โอ้
ต้องเห็นกันบ่คู่ตัว
โอ้
อีมันได้ลูกหั่น บ่เอาไปหั่น บ่ก้องว่าย่างเบิดมื้อเลยมันไปเลี้ยง
มันไปหากัน มันจะหากัน มันขาดตัวหนึ่งบ่ได้ เป็นหมู่กันต้องเห็นกันติ โอ้ โอ้ ผู้ใดเหยียบเชือกเจ้าของล่ะ ผู้ ตัวนั้นเหยียบเชือกเจ้าของอยู่ข้างมังผู้ใด ผู้ใดเฮ้ยเหยียบเชือกเจ้าของอยู่ข้างมังผู้ใด ผู้ใด โอ้ เออ ย่างฮ้อนอยู่พุ้นนะ ผักบงจนอันนั้น เอามาหยังคือเบิ่งแท้บัดนี้ เอาสองแม่ลูกแล้วนำก้นกันละพุ้น ไปแล้วพุ้น สองแม่ลูกอันนั้น จังหวะ โอ้ สองตัวนะ เอา ตอนนี้คือเบิ่งแท้ กินหญ้านะแม่ กินหญ้าละ กินหญ้า แม่น หญ้าหลายโพดว่าหั่น ตอนมักสลียังก็หญ้าหลาย บัดนี้มันท่วมจนฮอดมักสลี อันผูกแล้วบ่ฮะ แม่ก็นำก้นขนาด ลูกก็นำก้นขนาด พุ้นนะ แต่ละตัว เบ่งอ่องลอง กับอันท้องมันก็ใหญ่ขนาด ท้องอ่าง เอามากินดอนนั้นน่ะ มันฮอดย่างหนีหญ้า มันย่างหนีเลย แล้วบ่กิน
เอามันมาผูก
เออ มันสิไปอีกแล้วหา มาผูกเลย ผูกใส่เลย กินเบิดมื้ออยู่นี่ล่ะ เพื่อหญ้าเบิดเด้ ผู้ใดผู้นั้นมันเหลียวเบิ่งผู้ใดผู้ใด เหลียวหาเจ้าของกับเหลียวหาหมู่ ขาดหมู่บ่ได้ว่าซั่น ต้องมีหมู่ ถ้าบ่มีหมู่แล่นหูหลูบเลยว่าซั่น ทุกตัวต้องมีหมู่ นับคบกันแล้วก็กินหญ้า ถ้าบ่คบกันนี่ย่างเบิดมื้อเลยว่าซั่น มันสนิทกันเนาะ ถ้าแม่นมันบ่เห็นกันมันก็ย่างเลาะ เราไปเป็นเพื่อนกันนี่ เราไม่ทิ้งกันนี่ <laughs> เราจะไม่ทิ้งกันพุ้นนะ เออ มันอยากน้ำบ่ คลิปนี้ก็ให้ชมบรรยากาศพอแค่นี้ก่อนนะคะ เพราะว่าฝนตกแล้วค่ะ จะเข้าฮ่มแล้วค่ะ ฝนตกปรอยๆ มาแล้ว ควายพอดีถืกใจ เพราะว่ามันชอบน้ำ ชอบอากาศเย็น ฝนตกใส่ก็กินหญ้าไปนำ ตากฝนไปนำ ชอบ คลิปนี้ก็ให้ชมแค่นี้ก่อนนะคะ ติดตามคลิปต่อไปได้จ้า ขอบพระคุณมากนะคะ สวัสดีจ้า